เปลี่ยนเฮียนบ่อน้ำผู้ใดดีใดรู้สินางดีใดเป็นเพียงไอ้ใส่แสงแสงสว่างเป็นจังโอยใส่ตังดวงกังเกสี อัญชุรีสุนทรอ่อน อัญชุรีสุนทรอ่อน เรื่องสุดทันคุณไปดอนมันนาที่กำเนิดก่อเกิดชีวาที่กำเนิดก่อเกิดชีวารักลูกหนังดวงตาโอเพื่ออารียังบ่มีสิ่งใดเทียบเรา ยังบ่มีสิ่งใดเทียบเราพระคุณของเจ้าเหนือยิ่งชีวีเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีโอ้โหเพรีอันตราย โอ้โหเพรีอันตราย โอ้คุณเพชรฟ้าไว้ผู้เพชรผิดเบิดเพชรบ่มีได้เบิ่งกับแม่บ่บุญลูกนี่สั่งก่อมาสิย่อยกใส่พานผู้ชาพี่บอกตอบดาด้วยใส่ต่อเกแต่วันมาลาได้เงินหอดไหวบ่ลืมแสนปราบเปิดทุกอย่างมีมากันอาสาแพ้ทุกคนพลังทุกถึงมันเรื่องเมื่อได้รู้การทักเพียงลูกก็เกิดคุณไม่ดีใจพอสูงพอสูงในใจนะพอสูงว่าเทพเทวาฉันโบ ว่าเทพเทวาฉันโบทั่วฟ้าเสียโลดกันโดนหัวใจ ปกป้องคุ้มครองแต่ใจปกป้องคุ้มครองแต่ใจลูกน้องถวายครูบาอาจารย์ไหว้วานเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเนรมิตความสีต่างๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอให้สุขสำราญอยู่มั่นรุ่งขอให้สุขสำราญอยู่มั่นรุ่งเสียงเพลงดังนั้นใกล้กับไปสาวหมอลำสิได้มารับญาติกันเด้อว่าลำยืนลำยาวลำสั้นมาสองมือนับไว้จะได้ไปละก่อนมาละอ่อนแอบบัวแต่สงสารลูกที่สงเอาอยากอยู่ดี อยู่ดีไว้น้อยอยากอยู่ดี ว่าเด้อพี่น้องเด้อผู้สาวจุก หนีผัวมาหน้าเวทีเด้อ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว เอาฟ้อนหวานหวาน เชิญเชิญ อ้าวฮันนี่จากวัดบัดรวยทางเพลงมาเลยมาโตเลยมาใส่ทั้งหมดไม่อยู่ไม่อยู่ซ้อนรอดไม่ต้องรับราศีเลยลองตรง ลงเรียนแฟนไฟส่งแรงใจเป็นสะพวงมาในส่งมาอย่างเดียวมาเทียบข้างสาวรักเธอโตแล้วพาลูกโตมาเลยแม่เอ๋ยเทนอนพี่น้องเอ๋ย เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ย เอ๋ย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 ชะเอ๋ยเอ๋ยละชะเอ๋ยเอ๋ยเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อชายเอ๋ย มันได้สิลำเฮาจะมาเอาละเนาะบ้านนี้มาฟังบ่ บอดเด คนอีสานส่งเสียงค่ะ มาหอดจอดถึงค่ะแพรวพราวแสงทองค่ะส่งให้พี่น้องพี่น้องแฟนเพลง แสงทองฟินแลนด์ ฝากไว้ในอ้อมใจพี่น้องแฟนเพลงค่ะรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ เสียงลำพินอีสานดังก้องแพรวพราวแสงทองขอพระคุณแฟนแฟน โอ้ ปีตาเลือแสงตัวทุกดินแดนอยู่เคียงข้างเรือ ขอบพระคุณแรงใจทองเอ ลูกนี้ทราบเสือ แรงเชียร์พลังนันกายาจนมาเกิดงามฟ้าแสงทองฟินแลนด์จนมาเกิดงามฟ้าแสงทองฟิน แอนบอดอรชรวัน แอนบอดอรชรวันบอกพี่ลอยลินอ่อยลินอ่อนงามย่อยสุดหาดไป ยับย่างใหญ่มาบอดใส่เสียงเพลงเอามาเลขกล่อมกันฉลองงานวันดี แสงทองฟินแลนด์อย่าบาดว่ากราบด้วยใจที่จงรักภักดี มอบความสุขสำราญเกษมศรีผลงานหน้าเวทีจากแสงทองฟินแลนด์ ขอทดแทนด้วยเสียงลำนำส่ง จุดประสงค์ส่งไปทั่วแดน ให้พ้นจากความลำบากยากแสนขอพระแฟนให้ความเมตตา โอ้ วันทากราบใส่ขอพระอินทราไทยขึ้นมาความสะดวกในโลกกว้างให้ลำน้ำบัวองค์หาสัพพะยุเบิ่งแง่พี่น้อง ทุกคนบอกโลกข้าพยาสัวยาได้พบลูกหัวเจ้าบัวสุข ลูกมาสนสิได้กล่าวแล้วพออ่านลำน้ำคำกลอน ให้เจริญ ศรัทธา ขอให้มีความสุขกับแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ส่งมอบความสุขให้มิตรรักแฟนๆเวทีค่ะขอสุขสุขค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ อ่อนซ่อนพี่อ่อนซ่อนน้องป้าพี่น้องมาหลายแหละตัวนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ หน้าเวทีมีแต่ผู้สาวอ้อยต้อย แพรวพราวแสงทองขอกราบสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการค่ะกราบขอบคุณไปยังเจ้าภาพใจดีผู้จัดงานนะคะเจ๊ตุ๊กตาขอบคุณ789เอนเตอร์เทนเมนต์ผู้ประสานงานนะคะขอบคุณเจ้าของพื้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจขอบคุณพี่น้องปองป่าย FC ที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเพื่อสุขสุขคนค่ะขอเสียงคนบ่มีผัวแน่เร็ว บ่มีผัวอีหลีนี่ โอ้ยไงปะนี่บ่มีผัวก็สูมหีทิมละเนาะ <laughs> ขอเสียงคนโสดอีกทีหน่อยเร็ว เมื่อนี้แพ้วพ้าวกับโสดคือกัน จีบได้แฟนตายแล้ว เอาเมื่อนี้ ผัวข่อยอยู่ไสอย่าพูดไป แบบนี้ อย่ามาบอกเรื่องผัว ผู้ใดพาเอาผัวมานำเวลามาทำการทำงานนั่นน่ะ บ่เฮ้ยบ่มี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  เป็นบ้าบ่จะมาถามหาผัวผิดกันกับข่อยคักๆบ่นี่ผู้ใดบอกเรื่องผัวนั่นน่ะ
สิตายอยู่บ่
เอา เจ๊เสือขาวแล้วบ่มีผัวนี่เมื่อกี้ข่อย
ผู้ใดก่อผู้ใดบ่มีผัว
เลยบอกว่าเราบ่มีผัวเราโสด
โสด
แมน
เมื่อกี้คือว่าจังสี่คือว่าคนละแนว
เอาอันนี้ พ่อมาตาถึง
มาตะโดนแล้วจอบอยู่ข้างห้าน
อีหลีนี่
เออ
ป้าพ่อขึ้นรอแต่เมื่อนี้
แน่
โอ้ยหักผัวแห้งแห้งบ่เคยหักผู้ใดปานนี้
หากโลดได้ผัว
ย่ำผัวเป็น ห่างกัน 2-3 มื้อนี่ข่อยคิดฮอดคิดฮอดแล้ว
บ่แม่นตอบพี่น้องย่ามไปว่าไปโลดไปโลดจะมาไงเด้อเพิ่นมา
เป้าไปไล่งานตัวนะพี่น้องขึ้นมาแล้วฮะนา
พยาบาลฟินแลนด์สวัสดีครับ คนเก่าคนเดิมพี่น้องเพิ่มเติมคือลูกขึ้นหลายขึ้นสู่มือสู่เว้นสู่มือนี่บ่เฮ็ดหยังเนี่ยพี่น้องขี่รถตู้ไปน้ำบานไปหาเด็กมาเป็นนักร้องสู่มือนี่
ไปหาเก็บเอาลูกคนมาเลี้ยงอันไหนก็เธอ ฝันเห็นว่าโตเกียว
เลขสิบอกเลขสี่บอก
ฝันเห็นโตเกียว น้องบ่ได้มาค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหลังช่วงหลังวันที่ 11สิเอามาอยู่เอามาเดินสายน้ำอยู่คิดฮอดลูก
แพรวพราว อยู่หน้าห้านคือมีแต่คนคือเจ้าแท้
เอาคือมาคือข่อยมองได้พ่อ
หีเขี้ยวคือเจ้า ข่อยเขียนคิ้วอยู่ก็ได้ยินแต่เสียงผู้เดียวกีกกีกกีกอยู่
ข่อยดีใจพี่ยังดีตัวขั้นมาข่อยหีเขี้ยวข่อยมากมา
ม่วนป่านนี้คือบ่มาแตะมือว่านคุณพี่ มาตั้งห้างซอยหมอลำ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หีเขี้ยวกับสีเป็นหยังหีบ่ได้ซื้อจักบาทโลดเขี้ยวโลดเป็นหยัง
บ่ได้มาซ้ำนี่เด้พี่น้อง
เออ
เอาลูกสาวมานำ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ทดินนะคะ
ลูกสาว
แม่ทดินได้แล้วเหลือแต่เบียร์บะเนี่ย
ลูกสาวคนโตครับผม
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวคนโตซื้อหยังล่ะแพ้วพราว
เจ้าของผลงานเพลงห้อยใจบังไฟแสน ขอบคุณทุกการติดตาม 17 ล้านวิว เสียงประมือต้อนรับเพลงพิจารณาห้อยใจบังไฟแสนค่ะ